อ๋อครับ สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายครับบัดนี้ผมช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตะฟังพ้องครับ เอ่อก็สวัสดีอาจารย์ทุก ๆ ท่านละครับ อาจารย์ที่มักเลี้ยงนกเขาต่อนกเขาละครับ แล้วก็สวัสดีอาจารย์ที่ทำเพนียดครับ มื้อนี้ผมมีโอกาสได้มาบ้านกุดพังเครือ อำเภอน้ำพอง ตำบลท่ากระเสริมจังหวัดขอนแก่นครับอันผมมาบ้านกุดพังเครือนี่กับมาบ้านเซียนตาครับเซียนตาหนองบัวลำพูครับ ว่าสิมาเบิ่งอัน อ่านกนกอ่าเขานี่แหละครับ นกตัว นกตัวของเซียนตานี่ เป็นตัวจังใดอ่ะนะครับ พี่น้อง เอาเซียนตาหวัดดีครับหวัดดี
สวัสดีครับ
หวัดดีครับนี่แหละครับ อันที่ว่าไปน้ำผมดีๆมื้อนั้นก็ได้
ตากล้อง
เออตากล้องมือกล้องครับสอพญตุนนั่นแหละ อันเซียนตาเอานกอันนั้นมาเบิ่งนะ
นกไหนครับ
นกตัวนกตัวนกตัวตัวต
อ๋อนกันก
วที่ตัวใส่ตัวประจำนี่นะ
นกตอนมีสองตัวนะครับเด้อ
เออเอามาพี่ละ มันมันตื่นหมาบ่ละตานกตัว
บ่ตื่นครับ
บ่ตื่นบ่มันอยู่น้ำกันครับ แต่ว่าตื่นแต่แมว
เมียวอยู่นี่หมากัดตายเบิด
อ่า อันนี้โอ้ยตุ่มนี่ครับนี่
โอ้ยของแท้เขาของของของแท้
<laughs> ตุ่มนี่ เป็นแต่อัน โอ้ยเปลี่ยนให้มันใหม่นะเป็นแต่มีกำลังใจอย่าฝ่ามาจดกันตา
บ่ได้โจทย์ครับมีสองตัวมีสองตัว
<laughs> เอา เออห่างๆกันครับ อันนี้ลักษณะนี่ นกจะกุกกะตะ
นกสองกุ๊กหอย
สองกุ๊กหอยพี่น้องสองกุ๊กหอย ลักษณะมันเสียงหยังกะ
เสียงกลาง
เสียงกลางครับ นกอ่า
โคกกระเบื้อง
โคกกระเบื้องครับบอนี่ครับ อันนี้ก็ รู้สึกว่าตัวใหญ่เติบอยู่ครับเนี่ย เป็นนกไล่ไล่ไงครับไล่ไงครับ ไล่ไงสองกุ๊กหอยครับ อ่า อันนี้ มันได้ขวบปีแล้วครับนี่ มาอยู่น้ำเสี้ยนตากะแอบต่อพอดี อันนี้ก็เป็นเฉลยของงานจันเจ้าแล้วครับเนี่ยจันเจ้าต่อได้อยู่โคกกระเบื้องครับ แสดงว่า ได้ปีหนึ่งแล้วครับนี่ แต่ว่าเส้นตาเฉลยจักตัวกับเส้นตาเนี่ย
ได้สิบแปดตัวแล้วครับ
นี่ครับเฉลยสิบแปดตัวครับ
สิบแปดตัวแล้วครับ ที่หอยหอยอินนี่ก็เสลยมันเหรอครับเนี่ย
อ่าเฉลย ซื้อซื้อยังก็ตา
ไหน
เนี่ยตั้งซื้อมัน
บักปอยไฟ
ปล่อยไฟบ่มัน
บักปอยไฟหน่อยครับเสียงมันเป็น
เออ ว่ามัน
มันมันสองกุกหอยมันสิคือสิเมาเมาเหล้าเนี่ย
<laughs> กูบ่งามมันเลยหรอกครับ ที่แรกกันผมว่าสิ อ่า อันนั้นล่ะครับ ที่ว่าสิว่าสิเลี้ยงต่อล่ะ บาดนี้มีอาจารย์บางท่านท้วงผมว่าโอ้ยผมบ่เลี้ยงนกสองกุกว่าท่านผมเลยให้เซียนตามาครับ จัดให้เลยครับนี่
มาแอบมือแหลกกันนำเลย
ให้มา เออ มันสิเป็นอยู่แล้วนะครับ ถึงขวบแล้ว ผมเลยให้เซียนตามาเล่นเลย ให้ ให้มาเล่นครับ อ่านกต่อตัวนี้ก็ บ่ดีครับเลี้ยงน้ำบอกอน้ำคู่ครับ บ่บ่ดีครับ อันนี้ก็นกมันแต่ใส่ก่อเส้นตาเนี่ย
อันนี้นกมาจากหนองบัวครับเนี่ย
น้องบัว
นกภูพาน
นกผู้พันนกผู้ครับ
บุญหลาย
นกผู้เอ่อบุญหลาย ได้เฉลยไปตาเนี่ย
ได้เสลยหา
โอ้ได้เฉลยหาตัวครับ นกผู้พันนกผู้ ผมกับเบิ้งบ่เป็นเนาะถ้าผมบันท่าม
ปีกปีกนี่น้อยพวกสลับมันน้อยๆมันบอกว่าถือดอกแล้วแล้วแต่บอ
นกผู้ อ่า อ่า อ่าแล้วแต่บ่คือเซียนตาว่าล่ะครับ นกผู้นี่ซื้อ
อันนี้บุญหลายครับ
บุญหลาย <laughs> โอ้วันบุญคำตัว
เจ้าของเจ้าของเขาซื้อหลาย
เออโอ้โอ้เอาซื้อจากกวางเลยครับ
<laughs>
นกผู้ตัวนี้บ่ค่อย ผม เออเป็นลักษณะนี้เนาะครับบ้านเพิ่นอยู่ไอ้หนองบัวลำพูไหมครับ
อันนั้นกันพวกนั้นกันนกคู่กันซื้อเลยมันบอก
เออ เพิ่นกลับบ้านเนาะเพิ่นกลับไปเอานกอยู่บ้านเพิ่นมานำมานำอยู่ครับอัน
อยู่สุวรรณคูหาครับเนี่ย
เออเพิ่นว่าเพิ่นอยู่สุวรรณครับเซียนตะ
สุวรรณคูหาครับ
เอ่อ
บ้านหินห้าว
บ้านหินเท้าครับเซียนนก อ่าอัน โอ้ยเพิ่นละ ห้อยจุ่มๆกันยันแต่มันลักหนีเนาะครับเนี่ย
เว้ย
<laughs> จัดไม่ได้อเดี๋ยวจัดไม่ได้อนี่ห้อยจุ่มกันเลย <laughs> อัน นกตัวมีสองตัวครับแล้วก็อัน ก็รู้สึกว่ามันมันมันเฮ็ดดีอยู่เลยครับตัวนี้ ผมอัน เดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวเอาไปแอบแล้วอยู่ครับเนี่ย แต่บ่มีองค์มีอ่างดอกครับแต่ว่ามีคารมแต่ว่าเวลาเขานี่ครับ บ่ปานกครับ คุ้มเอาจนได้แล้วครับบักนี้ ที่ว่าไปต่อน้ำกันนะครับ ใจดีให้มาเล่นครับส่วนลิเกเขาวงครับ เอาบาดนี้อันมีที่เด็ดในเส้นตามีที่เด็ดแม่นบ่ตัวหนึ่งแปลก
โอ้ยมีแปลกอยู่ตัวหนึ่งไปต่อ
ๆเออเอาจะเอาเก็บนกตัวไว้ก่อนเนี่ย
ไปต่อไปต่อได้เมื่อนั้นน่ะ
เออเพิ่นต่อได้อยู่
งงเลย
เพิ่นต่อได้อยู่บ่ได้ผมก็สิสอเพิ่นละครับบาดนี้ โอ้อันนี้แสดงว่า เฮาก็ฮู้เด้ว่าตัวมีอันนกอัน ปีกแก้วปีกอิหยังเนี่ยคือมันจังได
จักผมก็บ่เคยเห็นดอกได้ยินแต่เจ้าว่าน่ะเมื่อนั้นไปต่อ
เออ
ไปต่อเสียผู้เฒ่าผู้เฒ่าเห็นเอ้านกอันนี้มันคือปีกแปลกๆว่าท่าน
เออ ได้จากบ่อใดก่อนเนี่ย
อันนี้ได้มาจากหนองบัวครับ
โอ้
ไปต้นนกคู่เหรอครับนี่
เอาเอามาลองมาเบิ่งดู
โต
มันเป็นจังไดมันเป็นอัน
มันเป็นนกไม้อยู่เขาแต่ว่าขาดแล้วเหรอสองกุ๊ก
มันมีมันมีแนวดีแนวใดคืออัน
มันมีปีกฟังทางไอ้ทางซ้ายมือนะครับสีขาวอยู่ อันนี้ก็ฟังซ้ายมือ
หมุนหมุนหมุนมาหมุนหมุนตุ่มมาเด้อ
ลบลูกนะครับมีสี
เออโอ้นั่นเลยครับ นกผู้นี่มันดิ้นจังซี่ล่ะพี่น้องโอ้นั่นเลยครับ
นะครับมีมีสีขาวอยู่ปีก
เกิดโดยธรรมชาติครับบ่ได้เอาสีแต้มครับ ผมก็บ่ฮู้จักความหมายมัน
เป็นสองเป็นสองกุ๊กเต็มครับเนี่ย
ฮู้จักแต่กระหม่อมแก้วถ้ามันขึ้นอยู่ทั้งหัวกลาง ทั้งหัวเขาเอิ้นว่ากระหม่อมแก้ว คันมีสองข้างคือสิดีเนาะเซียนตาเนาะ
มันขึ้นอยู่ปีก ก็สิโอ้ก็สิหายากอยู่แล้วเนาะครับ
แต่ว่าผมก็บ่รู้หรอกครับเนี่ย ต้องถามผู้รู้ถามอาจารย์ผู้รู้ครับเนี่ยมื้อแลงเด้อครับตอบผมนะ
เขาเอิ้นนี่อย่างน้อเนี่ย
<laughs> เขาเอิ้นอิหยังครับผมก็บ่ฮู้ครับ คันนกผสมนี่ผมเคยเห็นอยู่ครับมันสิออกขาวๆเต็มตัวครับอันนี้ลูกลูกปลาเนาะ
ลูกปลาปลาลอย
อันนี้ลูกปลาร้อย
ปลาลอยครับเพราะว่าอยู่ภูพานเลยครับ
อืม เออ
ไปต่ออยู่ภูพาน
นกผู้ครับ
เพราะว่าบ้านผมติดภูพานครับ
โอ้มันตัวมันขนมันขนมันกำดีอยู่ครับหางหางกับบ่หางกำเนี่ย หาง
หางเฮ็ดสวยรวยใช่ล่ะมันมีอีกตัวนึงกะนั่นก็ลูกผู้พานคือกันครับ
หางอัน บัว หางมันชี้กันอยู่ครับนี่ ชี้ปานไม้ตะเขียบ <laughs> บ่บ่แตกหรอกครับนกนกมันก็บ่ถือว่าดิ้นหรอกครับคันหางมันแท่งหางหางมันชี้กันนะ
นกมันจะมามีอยู่สองตัวครับมันสิบ่ค่อยดิ้นมีตัวนี้แล้วก็ตัวนู้นอยู่เล่า
ลักษ ลักเออลักษณะ แต่ว่าอัน วิธีการห้อยการหยังเฮาก็อยากให้มัน คุ้นเฮาก็ค่อยๆเบิ่งมันครับ
อันนี้พ่ออยากอยากให้มันคุ้นคนเหรอครับนี่เลยเอามาไว้ใกล้กันก่อน
เออ อย่าเอาไว้จุ่มหลายเอาตัวหักๆมาไว้ใกล้ใกล้ใกล้เจ้าของเด้อบาดนี่
เอามันจะ
เอาเอาบาดนี้เสี้ยนตาเอาเพนียดรุดโศกมาเบิ่งในบาดนี้
ฮะ อยู่ข้างหลังกันเลยครับลูกเรียกลูกโซ่ครับ
หมูเอาเอามาเอามาเฮาจับกล้องอยู่นี่ จับกล้องอยู่ เอาเอามาให้พี่น้องเบิ่งดูบาดนี้
เมื่อวานเอาไปกับหลุดโซ่อีหลีประมาณนี่ตกหดค้อน
ที่ ที่จริงอ่ะผมสร้างตอยนี่ก็จัดให้ น้องนุ่งมาทุแนวแหละครับเพิ่งเพนียดอยากอยากให้เรียนน้ำกัน
โอ้ยโซลิเกโซลิเกเข้าโรงเลย
เออ เออ เออส่วนส่วนลิเกเขาวงครับอันนี้ก็ มันว่ามัน
เมื่อวานไปต่อมาเมื่อวานนี่ครับ
อ่ามันก็รู้สึกแหละครับมัน จังไดบุนี่ผมก็บ่รู้คือกันแต่ว่ามันก็ใส่ได้
มันหลุดโศกเพราะอันนี้เหรอครับนี่
<laughs> นิดหน่อยครับ เอา
หลุดโศกหลุดโศกสองขางมันนะแต่ว่ามันหมานนี่ล่ะ
เออเออ เออใส่ได้ครับบ่มีหยังครับอย่าเพิ่งเอาเวลามันคือครับ เอาบาดนี้ผมสิให้
อันนี้
เส้นตาจับกล้องให้ผมนะครับบาดนี้
นาน
เจ็ดนาทีแล้วครับ
ให้
เอาเอาตาอย่าอย่าอย่าติ่งขี้แห้งเลยเอาพี่น้อง
โอ้ยตากล้องก็คักเลยนะครับ
เออ เอาสวัสดีครับอีกครั้งครับผมสร้างต่อยครับอ่าสำหรับอาจารย์ที่ทักมาว่าจันเจ้า มัน มันคู่กุกครับกสิแม่นล่ะครับคู่กุกอีหลีครับอันนี้มันก็เป็นความผิดพลาดของผมนะแต่ว่าผู้เฒ่าก็ฟังว่ามันมีอ่างหนึ่งอยู่พออ่างหนึ่งแล้วบัดนี้ มันก็ คู่คู่กุกไปเลยครับ กูกูกุกกูกูกุกกูกูกุกแม่นอยู่หรอกครับอาจารย์ก็ฟังเลยครับครับนี่มันผมฝ่าของจังไดบุครับผมก็บ่ได้พิจารณาเบิ่งดีครับ อ่าสำหรับนกตัวในตานี่ก็เฉลยมันแหละครับเฉลยเย็นเจ้า เฉลยไอ้เจ้าจันเจ้าแต่ว่า แต่ว่าผมว่ามันบ่อยากบุกก็ดีแล้วครับ <laughs> เพราะว่าอยู่ลำผมโดนแล้วปีปีกว่าแล้วสิเข้าสองปีแล้วครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ ผมมา เฮ็ดนะไอ้คลิปเฮียน ในตาหนองบัวลำพูนี่ก็นกหลายครับนกเป็นสิบแล้วครับสิบสองตัวสิบสามตัว
สิบสาม
แล้วก็มีนกอันนึงล่ะครับเนี่ยนกไอ้เอียงบ่ครับปีกขาวขางหนึงเนี่ยผมยังบ่รู้ว่าพี่น้องลูกอ่ะ อ่าคอมเมนต์มาในเด้อครับมื้อแลง สำหรับอ่า อาจารย์ที่ทักมาบอกผมมาจันเจ้านี่ มันมันคู่กุกกะขอบคุณหลายๆครับสิ่งที่ผมรู้ผมก็บอกไปสิ่งที่บ่รู้ก็อาศัยท่านอาจารย์อาศัย เอฟ ซี ทั้งหลายล่ะครับอ่ะพึ่งพาอาศัยกันไปครับสำหรับคลิปนี้ผมสร้างตอยนกเขาใหญ่ตะพังพ้องก็ขอ จบคลิปลงเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ